สวัสดีครับผมตองจาก jeasydev นะครับเอาละครับในบทนี้นะครับก็มาถึงตอนที่สามแล้วนะครับของการเขียนโปรแกรมภาษา ไพธอน นะครับ ในตอนนี้นะครับผมจะพูดถึงการติดตั้งนะครับการเตรียมโปรแกรมสำหรับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วยภาษา Python นะครับเริ่มต้นนะฮะในเครื่องที่จะต้องมีก็คือตัว Interpreter นะครับของภาษา Python ซึ่งสามารถเข้าไปที่ Google นะฮะ แล้วก็พิมพ์ว่า Python นะฮะ จากนั้นนะครับที่ลิงก์นะครับ คลิกเข้าไปตรงนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะขยายให้เต็มหน้าจอ ทีนี้นะครับมาดูในส่วนของการดาวน์โหลดนะครับก็คลิกเข้าไปนะครับแล้วเลือกเป็น All Release นะครับ จะเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ในณปัจจุบันนะครับณวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนหก ปีหกสามนะฮะก็ มาถึง Python ก็เดินทางมาถึงเวอร์ชัน สามจุดแปด แล้วนะฮะแต่ผมยังไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามีไลบรารีหลายตัวที่มันยังไม่รองรับนะฮะก็เลย เอ่อใช้ สามจุดเจ็ด ดีกว่า นะครับ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ผมจะเลือกเป็น เอ่อตัว สามจุดเจ็ดจุดหก ตัวนี้นะฮะ คลิกเข้าไป แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะฮะ ในการดาวน์โหลดนะครับเครื่องของผมเป็น Windows หกสิบสี่ นะครับผมจะเลือกเป็นตัว Windows X หกสิบแปด หกสิบสี่ Executable Installer ตัวนี้นะฮะ ก็คลิกไปนะครับ ถ้าใครมีโปรแกรมช่วยดาวน์โหลดนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับของผมลง ไอ ดี เอ็ม ไว้ก็คลิกดาวน์โหลด หรือถ้าไม่มีนะครับถ้าใช้ Google Chrome นะครับมันจะมาอยู่ในสามจุดตรงนี้นะครับอยู่ในดาวน์โหลดตรงนี้นะฮะ เราก็สามารถดับเบิลคลิกได้เลย หลังจากดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ อ่ะ ผมจะลากไฟล์ออกมาที่หน้าจอนะก็ ดับเบิลคลิกเพื่อติดตั้งนะครับ อ่ะ จากนั้นนะครับไปที่ install now นะฮะ ก็คลิกไป อันนี้มันก็จะเป็น ระบบของ Windows นะครับซึ่งจะถามว่าจะยอมให้ติดตั้งโปรแกรมลงเครื่องไหมนะครับก็คลิก yes ไปนะฮะ เป็นระบบป้องกันไวรัสตัวหนึ่งนะฮะก็คือถ้าเป็นไฟล์ อี เอ็กซ์ อี มาตัว Windows มันจะถาม ก็รอสักครู่นะฮะ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับก็แสดงว่ามีการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราสามารถคลิก close ไปได้เลยนะฮะ ทีนี้นะครับให้ลองทดสอบนะครับด้วยการคลิกที่ Windows แล้วก็พิมพ์ ซี เอ็ม ดี นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Command Prompt นะครับ แล้วลองพิมพ์ py ดูนะฮะ ถ้า Python มีการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ เป็นเครื่องหมายมากกว่า สาม อัน ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าตัว Python Interactive Interpreter ของ Python นะฮะ ซึ่งเราสามารถใช้ในแบบ Text Mode แบบนี้ได้เลยนะฮะ ก็คือสมมติผมจะเอาเลข สอง มาบวกกับ สอง อย่างเงี้ย อ่า คอมพิวเตอร์ก็จะทำการบวกเลขให้เราได้เลยนะครับ แต่จะอยู่ในรูปของ Text Mode นะครับ ตอนนี้คอมพิวเตอร์ก็สามารถทำงานให้เราได้แล้วด้วยการป้อนภาษา Python ให้มันนะครับ การออกนะครับจากตรงนี้ก็พิมพ์ exit นะครับ exit แล้วก็วงเล็บกด enter ปั๊บนะครับ มันก็จะออก ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ exit แต่ไม่ต้องมีวงเล็บนะครับ แล้วก็กด enter อีกครั้งหนึ่ง exit ที่มีวงเล็บนะครับ จะเป็นการออกจาก interactive interpreter ของ Python นะครับ แล้วก็ตัว exit ครั้งที่สองนั้นจะเป็นการออกจากตัว ซี เอ็ม ดี นะฮะ ทีนี้เมื่อเรามีการติดตั้ง Python Interpreter เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่จำเป็นอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยให้เรา coding ได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือตัวโปรแกรมช่วยในการเขียนโค้ดนะครับ ซึ่งในบทเรียนของเราผมจะพาใช้ตัว Visual Studio Code นะครับ ให้เราเข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ Visual Studio Code นะครับ แล้วก็กด Enter ไปนะครับ จากนั้นก็เข้ามาที่เว็บไซต์คลิกตรงนี้นะฮะ ก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของ Visual Studio Code นะครับ เราสามารถคลิกตรงนี้นะครับ เพื่อดาวน์โหลดได้เลย รอสักครู่นะครับ มันก็จะดาวน์โหลดลงใส่เครื่องให้เรานะครับ ถ้ามีโปรแกรมช่วยดาวน์โหลดอยู่แล้วในเครื่องมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ หรือเหมือนเดิมครับ ถ้าไม่มีโปรแกรมช่วยดาวน์โหลดนะครับ ตัว Google Chrome ก็จะมีตัวดาวน์โหลดของตัวเองนะครับ ซึ่งจะอยู่ในจุดๆตรงนี้นะครับ คลิกแล้วก็เลือกดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ก็จะมาอยู่แถวนี้นะครับ เราสามารถดับเบิลคลิกไฟล์จากตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อติดตั้ง แต่ของผมใช้โปรแกรมช่วยดาวน์โหลดนะครับ มันก็เลยไปอยู่ในโปรแกรมช่วยดาวน์โหลด ผมก็จะลากมาที่หน้าจออีกนะฮะ ในการติดตั้งนะครับก็ดับเบิลคลิกไปเลยครับในหน้าแรกนะครับ ก็จะมีการถามว่าจะยอมรับข้อตกลงในการใช้งานไหมนะครับ ก็เราเลือกยอมรับไปนะครับ โดยการคลิกที่ I accept นะครับ แล้วก็คลิก next ไปนะฮะ ตัวนี้จะเป็นการเลือกที่ในการติดตั้งตัวโปรแกรมนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นค่า default นะครับ ซึ่งก็ตามนี้เลยนะฮะ มันก็จะติดตั้งโปรแกรมไว้บริเวณตำแหน่งนี้ ก็คลิกที่ next ไปอีกนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ next ไปเลยนะฮะ ตัวนี้ก็ next ไปเลยเหมือนกันครับ แล้วก็เลือก install ครับ จากนั้นก็รอให้มันติดตั้งนะฮะ ตัวโปรแกรมนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องติดตั้งก็ได้ครับ ถ้าเราสะดวกในการเขียนโค้ดที่โปรแกรม Notepad นะครับ ซึ่งติดมากับ Windows แต่มันก็จะยากหน่อยนะครับ มันไม่มีการตรวจสอบ Error ตรวจสอบไวยากรณ์ไม่มีการแยกสีอะไรให้ ก็จะทำให้การเขียนโปรแกรมลำบากนิดนึงนะฮะ อันนี้จะถามว่าจะรันโปรแกรมเลยไหมนะครับ เราก็ ติ๊กออกเพราะว่าเรายังไม่รันตอนนี้นะครับ ตัวโปรแกรมจะถูกติดตั้งมานะครับ ทดสอบนะครับด้วยการคลิกที่ปุ่ม Start ตรงนี้นะฮะ คลิกแล้วก็ พิมพ์ว่าโค้ดนะครับ อ่าถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่าเราได้ติดตั้งโปรแกรมลงในเครื่องของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะก็คลิกเข้าไปดู ในการเปิดขึ้นมานะครับ ครั้งแรกก็เราก็จะเจอกับหน้าต่าง Welcome นะฮะซึ่ง ผมเคยโหลดโปรแกรมอยู่แล้วนะครับมันก็จะมีหน้าต่างตัวนี้ค้างไว้ณตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับสำหรับการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปลุยกันในตอนถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
หากท่านสนใจในเนื้อหาลักษณะนี้นะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือว่ากด Subscribe ได้นะครับ หรือว่าต้องการให้ทำเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร
ก็สามารถแนะนำได้เลยนะครับในคอมเมนต์ด้านล่าง
สวัสดีครับ